สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมาทำการทดสอบนะครับกับลำโพง edifier g1500 นะครับว่ามีการแตกหรือเปล่านะครับเพราะมีหลายคนมาถามพี่อันนะครับว่าพี่อันเห็นพี่อันใช้ตัวนี้อยู่อะแล้วเนี่ยตัวนี้เปิดดังๆมันแตกไหมโอเคครับเดี๋ยวพี่อันจะเปิดให้ฟังเลยนะครับโดยนะครับการทดลองนะครับพี่อันจะเปิดได้แบบ 50% นะครับเพราะว่าแบบ 50% เนี่ยมันไม่มีลำโพงไหนแตกแน่นอนครับและก็อีกทีนะครับเป็น 90% นะครับก็ลองดูนะลำโพงนะครับที่เขาออกแบบมาไม่ดีหรือถูกเกินไปนะครับ 90% มันต้องแตก เดี๋ยวจะดูให้คุณฟังนะครับว่าฟังด้วยหูตัวเองเลยจ้ะว่ามันแตกหรือไม่แตกครับโอเคครับมาฟังกันเลยจ้ะ อันนี้คือ 50% นะ
รถไฟจะไปโคราชพอมันตกมันฟาดไปโผล่ที่ราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไถเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดีๆไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ BMF รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันก็เข้าใจว่าชีวิตควรจะมีความสุขแต่บางครั้งชีวิตจริงมันก็ไม่สนุกมีความหวังเท่ากับเหรียญที่ไว้หยอดกระปุกออกไปขับรถเล่นอย่างตกกระลุกอุ๊กแล้วก็ต้องจุกเหมือนตอนโดนแม่มาปลุกตอนเช้าตื่นจากฝันมากินข้าวชีวิตฉันถึงไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวแต่ว่าเส้นทางฝันฉันวาดเอาไว้อีกตั้งยาวเพียงแค่มันอาจจะต้องคิดหน่อยคิดคิดหน่อยตังก็ไม่ค่อยมีมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อยเดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอย
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้นะครับจะเป็นแบบ 90% นะจ๊ะ
รถไฟจะไปโคราชพอมันตกมันฟาดไปโผล่ที่ราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไถเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดีๆไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ BMF รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันก็เข้าใจว่าชีวิตควรจะมีความสุขแต่บางครั้งชีวิตจริงมันก็ไม่สนุกมีความหวังเท่ากับเหรียญที่ไว้หยอดกระปุกออกไปขับรถเล่นอย่างตกกระลุกอุ๊กแล้วก็ต้องจุกเหมือนตอนโดนแม่มาปลุกตอนเช้าตื่นจากฝันมากินข้าวชีวิตฉันถึงไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวแต่ว่าเส้นทางฝันฉันวาดเอาไว้อีกตั้งยาวเพียงแค่มันอาจจะต้องคิดหน่อยคิดคิดหน่อยตังก็ไม่ค่อยมีมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อยเดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอย
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ลองอีกเพลงหนึ่งนะครับที่จะตั้งไว้ 50% นะจ๊ะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah มันกรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็น
อ่ะแต่คราวนี้นะครับก็จะลองเป็นแบบ 90% นะจ๊ะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah มันกรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่
อ่ะอันนี้นะครับก็คือการทดสอบนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับคุณภาพเสียงแบบ 50 กับ 90% นะครับโอเคครับที่เราจบการรีวิวคลิปนี้ไปแบบนี้นะครับใครสนใจลำโพงตัวนี้เดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ